สวัสดีครับมวลมิตรสมาชิกโรตารี่ภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลนะครับ วันนี้ผมมาในฐานะผู้ประสบภัยนะครับเราเป็นโรตารี่ ที่เคยเป็นแต่ผู้ให้บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น เหนือตนเองแต่วันนี้กลายเป็น ผู้ประสบภัยเสียเองนะครับวันนี้ ก็ มาดูนะครับหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับพื้นที่ที่เคย นะครับหนักหนาสาหัสนะครับเมื่อคืนหนักกว่านี้นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ รถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับรถเล็ก นะครับน้ำท่วมสูงนะครับผมพยายามหันมุมกล้องให้ดูนะครับน้ำท่วมสูงจริงๆเมื่อคืนหนักกว่านี้นะครับหนักกว่านี้มากนะครับเมื่อคืนหน้าโรงพยาบาลมหาราชทราบข่าวนะครับจากประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชว่าสะเอวนะครับ สูงมากนะครับน้ำเข้าสูงมากนะครับอาจจะเห็นทางภาพข่าวไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้พามาดูกันสดๆนะครับ หน้าโรงพยาบาลมหาราชเป็น เป็นแม่น้ำสายใหญ่เลยนะครับ นี่มีรถกู้ภัยนะครับ มา ต้องใช้รถขนาดโฟร์วีหรือออฟโรดนะครับถึงจะผ่านสัญจรได้นะครับนี่ก็มีได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะคนป่วยคนไข้นะครับจะต้องรับภาระเดียวกันหมดนะครับมาที่เห็นนะครับ มวลน้ำมาเยอะจริงๆนะครับตอนนี้น้ำยังไม่ลดนะครับลดลงไม่มากนะครับ จากพื้นที่ที่ไม่ท่วมนะครับณวันนี้นครศรีธรรมราชหนักนะครับ รถหลายหลายส่วนภาคส่วนมาช่วยเหลือกันนะครับตอนนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอปปรนะครับ รถหลายภาคส่วนนะครับ ต้องขอบคุณนะครับมวลมิตรสมาชิกโรตารี่ภาคสามสามสามศูนย์ที่คอยถามข่าวคราวมานะครับหลายช่องทางผมอาจจะตอบไม่ได้เพราะว่าเอ่อต้องช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนนะครับในการอพยพข้าวของซึ่งน้ำมาหนักจริงๆนะครับรอบนี้มาหนักมากนะครับ มาหนักจริงๆนะครับ นี่ก็จึงต้องพาเรือนะครับ สัญจรกันด้วยความระมัดระวังนะครับ รถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับ นี่ก็การมาโรงพยาบาลมหาราชนะครับ เรียกว่า ด้านหลังนะครับที่ป้ายนะครับป้ายอุบัติเหตุด้านหลังนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะครับน้ำมันสูงนะครับ สามารถจะบุกฝ่าไปได้ต้องขอบคุณนะครับ และขอบคุณท่านผู้ว่าการภาคสามสามสามศูนย์นะครับท่านเฉลิมฉัตรจันอินและแอนนิตยาจันอินที่คอยถามข่าวคราวนะครับ ด้วยไมตรีจิตแห่งโรตารี่นายกเชาวพันธุ์พลชตินจากสโมสรโรตารี่ศรีธรรมโศกราชภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลต้องขอบคุณด้วยไมตรีจิตครับขอบคุณครับ